สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับก็เล่ารายละเอียดนะครับของการปลดเอริก เทนฮากแล้วนะครับแต่ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะมาฟังนะครับเรื่องราวของว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผนะครับเพราะว่าเราทราบนะครับถึงค่าฉีกสัญญากันแล้วนะครับว่ารูเบน อาโมริมนะครับจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ รวมถึงวันนี้นะครับ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับสำหรับรุดฟานิสเตอรอยกับการคุมทีมชั่วคราวนะครับรุดจะได้คุมทีมระยะยาวหรือไม่นะครับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับแต่ว่ามีเวลาไม่มากนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้านี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของโทมัสแฟรงค์นะครับโทมัสแฟรงค์นะครับผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เป็นหนึ่งใน candidate ที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดนะครับโทมัสแฟรงค์นะครับก็ได้ออกมาชัดเจนนะครับว่าเขาจะไม่รับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นะครับโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดนะครับได้แสดงความมุ่งมั่นต่อเบรนท์ฟอร์ดแบบชัดเจนนะครับว่าเขาจะคุมทีมเบรนท์ฟอร์ดต่อไป อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของ อี เอส พี เอ็น นะครับ ในรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับชัดเจนนะครับว่าโทมัสแฟรงค์นะครับยังคงต้องการทำงานตามสัญญาที่มีอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งสัญญาเนี่ยนะครับจะถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ โทมัสแฟรงค์เนี่ยนะครับได้ตอบคำถามนักข่าวแบบชัดเจนนะครับในรายงานจาก Sky Sports นะครับว่า ผมมีความรับผิดชอบอย่างใหญ่หลวงต่อเบรนท์ฟอร์ด คือยังไงก็ตามเนี่ยแมนยูติดต่อเขาจริงอะ แต่ผมมีความรับผิดชอบต่อเบรนท์ฟอร์ด และที่สำคัญที่สุดนะครับเราและทีมงานเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในเกมคาราบาวคัพให้ได้บทสัมภาษณ์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยออกมาก่อนที่จะแข่งขันนะครับผมพยายามนะครับทำตัวให้โปร่งใสเท่าที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมมีความสุขที่นี่นะแล้วก็ต้องการทำงานต่อไปที่นี่อีกยาวนานนะครับผมมีความสุขที่นี่มากนะครับ แจ้งเรื่องราวของโทมัสแฟรงค์นะครับกับการปฏิเสธการทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกเทนฮากกันบ้างนะครับเราได้เห็นเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับนั่งอยู่ในรถออกจากแคริงตันไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับตัวของเอริกเทนฮากเองเนี่ยจะทำอะไรต่อนั้นผมจะตามไปเรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในงานแถลงข่าวเมื่อวานไม่ใช่งานแถลงข่าวหรอกในสื่อต่างประเทศเลยโดยเฉพาะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ทำการ Official ในการปลดเอริกเทนฮากออกไปจริงนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับมันมีหลายปัจจัยแต่วันนี้แมนยูเนี่ยนะครับได้เริ่มต้นจากการปลดเอริกละ แมนยูปลดไปเรียบร้อยนะครับด้วยเหตุผลตามที่ทราบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพิจารณานะครับกุนซือคนใหม่ที่จะมาแทนที่เอริกที่เอริกเทนฮากในวันนี้เลยนะครับในรายงานจาก บี บี ซี เนี่ยเขาบอกว่าผมอ้างอิงข้อมูลจาก บี บี ซี นะ การแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่รูเบนอาโมริมกลายมาเป็นกุนซือเต็งหนึ่งในวันนี้ อาโมริมกลายเป็นเต็งหนึ่งนะครับผมได้เล่าเรื่องราวชาบี้เมื่อคืนนี้กับคำร้องขอสมัคร ชาบี้ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษในเช้าวันนี้นะครับผมอ้างอิงข้อมูลจากเบนจาคอบและเดวิดออสติน รูเบนอาโมริมนะครับมีเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่ที่สิบล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์นะครับนี่คือเงินที่โอมาเบราดาจะต้องฉีกสัญญาในของรูเบนอาโมริมนะครับก็เรื่องราวของเทนฮากแค่นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับล่าสุดนะครับถึงแม้ว่าชาบี้เฮอร์นันเดสจะได้คุยกับโอมาเบราดาไปแล้วก็ตาม ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับถึงแม้ว่าชาบี้จะคุยกับเบราดาไป แต่บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังไม่ตอบรับ การแต่งตั้งชาบี้เฮอร์นันเดสอย่างเป็นทางการ แมนยูได้คุยกับชาบี้เฮอร์นันเดสและตัวแทนถึงสองครั้ง ชาบี้เฮอร์นันเดสตัดสินใจที่อยากจะมาคุมแมนยูผมอ้างอิงข้อมูลจากริชาร์ดมาตินนะครับซึ่งเป็นนักข่าวในอังกฤษนี่แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าตัวของชาบี้อาจจะไม่ได้เป็นแรงผลักดันที่ชัดเจนเท่ารูเบนอาโมริมนะครับก็ตอนนี้ผมจะบอกว่าลุดฟานิสลอยเนี่ยก็จะไม่ได้คุมทีมถาวรแน่นอนนะครับก็ชาบี้เฮอร์นันเดสบอร์ดบริหารแมนยูยังไม่ตัดสินใจเลือกนะครับกลายเป็นรูเบนอาโมริมแรงกว่าเดิมอีกแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวล่าสุดของชาบี้นะครับบอร์ดแมนยูยังไม่เลือกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคำว่าก้าวสำคัญนะครับก้าวสำคัญนี่สำคัญต่ออนาคตโครงสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆเลยนะครับ รูเบนอาโมริมเนี่ยนะครับกลายเป็นกุนซือเต็งหนึ่งนะครับที่จะมาทำงานแทนเอริกเทนฮากนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีก้าวสำคัญในการคว้าตัวรูเบนอาโมริมนะครับมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ ในรายงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็รายงานจาก The Times รายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางตัววางตัวรูเบนอโมริมเรียบร้อยแล้วนะครับแมนยูกำลังจะจ่ายเงินฉีกสัญญานะครับสิบล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์ในสัปดาห์นี้เลยนะครับเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับก็ชัดเจนนะครับได้แจ้งให้รุดฟานนิสเตอรอยเนี่ยนะครับคุมทีมชั่วคราวรายงานจาก The Athletic อีกฉบับนะครับผมเล่าเนื้อหาข่าวที่มามาให้นะการจ่ายเงินสิบล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์นี้จริงๆแล้วตามสัญญาเนี่ยมันจะต้องจบปี สองพันยี่สิบหก แต่ดูเหมือนว่านะครับในสัปดาห์นี้นะ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับกับรูเบนอาโมริมคงจะต้องถึงเวลาแยกทางกันทันทีการเจรจาของรูเบนอาโมริมเมื่อคืนนี้ผมจะย้ำนะเมื่อคืนนี้เชื่อกันว่าอาโมริมนะครับจะไม่ปฏิเสธการทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเชื่อกันว่าในตอนนี้มันเป็นความสมเหตุสมผลทั้งหมดที่อาโมริมที่แมนยูจะแต่งตั้งในสัปดาห์นี้เลยนะครับรูเบนอาโมริมเนี่ยทำไมต้องตั้งเขา เขาได้แชมป์นะครับเขาได้แชมป์สองสมัยในในแชมป์ของไอโปรตุเกสนะครับแล้วก็แชมป์ดากาดาลีกาสองสมัยนะครับแชมป์โปรตุเกสซูเปอร์คัพหนึ่งสมัยแล้วก็คุมสโมสรเอสตาดิโอโอเซ อ๋อเข้าคุมทีมอ่าสปอร์ติ้งลิสบอนในในปี สองพันยี่สิบ แม่จะอ่านชื่อสนามไปซะละนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้ตามสปอร์ติ้งลิสบอนเลยนะผมก็ว่ากันไปตามข่าวนะครับนะครับแน่นอนครับรูเบนอาโมริมเป็นกุนซือฝีมือดีนะครับทีนี้มาตามฉบับที่สองให้ใน Manchester Evening News นะครับ ใน Manchester Evening News นะครับได้กล่าวชัดเจนนะครับว่าในช่วงเวลาหลังจากปลดเอริก เทนแฮกผ่านไป สิบสอง ชั่วโมง แมนยูได้เริ่มต้นกับการติดต่อรูเบนอาโมริมทันทีก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องการที่จะจะเซ็นสัญญากับรูเบนอาโมริมในตอนจบฤดูกาลนี้และแมนยูรู้รู้เรื่องนี้ดี แมนยูรู้เรื่องรู้เรื่องนี้ดีว่าตัวของรูเบนอาโมริมนะครับแมนซิตี้เขาเขาเตรียมตัวทาบไว้ นั่นก็หมายความว่าการเจรจากับรูเบนอาโมริมเร็วสุด จะเกิดขึ้นในวันไหน มันจะเกิดขึ้นนะครับในใน ในตอนในสัปดาห์นี้นะครับเร็วสุดคือสัปดาห์นี้มันก็จะมีโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมของแมนยูเนี่ยนะครับอย่างวันที่อย่างพรุ่งนี้แมนยูก็ต้องแข่งคาราบาวคัพใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีเกมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ก็คือแข่งพรุ่งนี้เนาะกับกับกับเลสเตอร์แล้วก็สามพฤศจิกาเนี่ยเจอกับเชลซีในบ้าน แล้วก็ อ่าหลังจากนั้นนะครับเจอกับอ่า พี เอ โอ เค ในบ้าน เป็นโปรแกรมเนี้ยน่าจะเร็วสุดนะเร็วสุดสำหรับการฉีกสัญญาเลยอะสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นเกมกับเชลซีแต่ถ้าเลทนิดๆก็น่าจะก่อนเกมกับ พี เอ โอ เค นะครับนี่ก็คือห้วงเวลาที่รูเบนอาโมริมเนี่ยนะครับจะมาแมนยูได้ บทความที่สามต่อเลยเพราะว่าไหนๆฟังอาโมริมแล้ว รูเบนอาโมริมจะนำอะไรมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในหัวข้อข่าวนี้นะครับน่าสนใจมากเลยเพราะว่าแมนยูนะครับได้เริ่มความจริงจัง ได้เริ่มความจริงจังเนี่ยนะครับกับการแต่งตั้งรูเบนอาโมริมชัดเจนว่าเขาต้องมาเป็นกุนซือคนใหม่เหนือ ชาบี้เฮอร์นันเดสใช้คำว่าเหนือชาบี้เฮอร์นันเดสเลยนะครับความสำเร็จที่รวดเร็ว ความสำเร็จที่รวดที่รวดเร็วเนี่ยคือปัจจัยสำคัญที่อินเนออสตัดสินใจเลือกเขาเขาเป็นกุนซือหนุ่มนะครับหนึ่งในกุนซือหนุ่มที่ต้องการน่าน่าสนใจมากโปรไฟล์ในการคว้าแชมป์นะครับในลาลิก้าของโปรตุเกสเขานะครับแล้วก็แชมป์ลีกคัพโปรตุเกสสามสมัยเนี่ยได้เน้นย้ำถึงเกียรติประวัตินะครับการทำงานที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแน่นอนครับการวิเคราะห์นี้มาจากมาร์คเรย์แห่ง The Atlantic มาร์คเรย์จาก The Atlantic นะครับเขาบอกว่ารูเบนอาโมริมเนี่ยนะครับถ้ามาคุม Manchester United เขาจะเปลี่ยนสไตล์ฟุตบอลเป็น สาม สี่ สาม และสามารถปรับมาเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สาม นะระบบการเล่นน่ะแล้วก็จะปรับเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไงนะ ผลงานคนต้องพิสูจน์นะครับทีนี้ระบบการสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยกลยุทธ์ในการเล่นฟุตบอลของรูเบนอาโมริมเป็นกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นเขาสามารถนะครับ ให้นักเตะเนี่ยมีความอดทนและมีความมีความมีการโต้กลับในเกมสูงมาก รูเบนอาโมริมเองนะครับเล่นสไตล์แบ็กกดดันสูงแบ็กเนี่ยต้องไปกดดันสูงไม่งั้นจะใส่กองกลางไปถึงห้าคนเหรอ วิงแบ็กอีกความสามารถในการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ของรูเบนอาโมริมคืออะไรคือจุดแข็งเขาจะดึงศักยภาพนักเตะออกมาใช้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะศูนย์หน้าอย่างวิกตอร์เกียวเคเลสอาจจะถูกอัญเชิญมาที่ Manchester United ก็ได้ วิกตอร์เกียวเคเลสนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ของอาร์เซนอล สิ่งที่เป็นเสน่ห์ หัวข้อข่าวเนี่ยสิ่งที่เป็นเสน่ห์ฝรั่งก็เขียนนะเขาบอกว่า จุดสมดุลในการโจมตีและเกมป้องกันอยู่ในระดับสูงของยุโรป ความตาอาเขาเรียกว่าอะไรนะการป้องกันเนี่ยนะครับความสามารถในอาศัยจังหวะจุดแข็งเหล่านี้นะครับ ต้องเอามาเสริมในโครงสร้าง รูเบนอาโมริมเป็นนักอ่าเป็นโค้ชที่ใช้แรงกดดันสูงแน่นอนครับกองหลังต้องเก่ง ทีนี้มาคุยถึงระบบเยาวชนกันบ้าง การพัฒนาระบบเยาวชนของรูเบน อาโมริมนั้นเป็นลักษณะเด่นของผู้จัดการคือประวัติการทำงานกับเยาวชน รูเบน อาโมริมนะครับจะเป็นคนคัดสรรนักเตะพรสวรรค์ดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ด้วยตัวเองเขาเป็นคนคัดรวมถึงกอนคาโล อินาซิโอซึ่งอาจจะต้องเก็บกระเป๋าเหมือนกับเมื่อคืนนี้ที่ผมพูดถึงใครนะจำไม่ได้ไอกองกลางอะฮูแมนอะฮูแมนอะเออฮูแมนอะ นั่นแหละ กองกลางคนนี้จะต้องตามรูเบน อาโมริมมาถ้าเป็นศูนย์หน้าก็คงจะเป็นวิกตอร์เกลเคเลสนะครับเมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะทีนี้นะครับผู้เล่นของสปอร์ติ้งหลายคนเนี่ย บูโน่ เฟอร์นันเดสจะมีความสุข บูโน่ เฟอร์นันเดสจะมีความสุขนะครับสิ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าความแข็งแกร่งในการป้องกันระเบียบวินัยความรัดกุมคือเสน่ห์ของรูเบน อาโมริมนะครับแล้วก็แท็กติกการกดดันสูงสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลนี้นะครับแย่งบอลคืนได้เร็วมากและทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมแนวรับของสปอร์ติ้งนะครับเกมลุกการเสียบอลครองบอลการเสียบอลน้อยครองบอลสูงเน้นแรงกดดันจากกองหน้าเป็นหลักมันทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมีผลงานที่ดีในเกมยุโรปนะครับนั่นก็หมายความว่ายุคสมัยใหม่นะครับกับการเข้าสู่โอลด์แทฟฟอร์ดนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับรูเบน อาโมริมน่าจะ เป็นกุนซือที่เหมาะกับแมนยูผมก็เล่าหมดแล้วนะนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับจาก The Atlantic เรื่องราวของอาโมริมนะครับฉีกสัญญา แปดจุดสาม ล้านปอนด์สัปดาห์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกอนคาโล อินาซิโอนะครับแหล่งข่าวจากโปรตุเกสนะครับสำนักข่าวที่ชื่อว่า เจ เอ็น สำนักข่าว เจ เอ็น นะครับในโปรตุเกสนะครับได้ระบุสามเป้าหมายนะครับของรูเบน อาโมริมที่จะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเดือนมกราคมนะนักเตะนะคนที่หนึ่งคือกอนคาโล อินาซิโอ กอนคาโล อินาซิโอนะครับคือกองหลังที่รูเบน อาโมริมนะครับเลือกใช้เขากับเป็นกองหลังที่ดีที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลคนที่หนึ่งนะผมไม่ได้อ่านเยอะแล้วนะ คนที่สองนะครับคืออุสมัน ดิโยมงเน่ แฮร์รี่แม็กควายพวกนี้นะครับจะถูกขายออกไปและจะถูกเสริมด้วยกอนคาโล อินาซิโอแล้วก็อุสมานอาอุสมาน ดิโยมงเน่ดิโยมงเน่นะครับเป็นกองหลังตัวท็อปอันดับต้นๆนะครับที่ตัวของรูเบน อาโมริมเนี่ยจะมาใช้ในสูตรการเล่นในฤดูกาลในฤดูกาลนี้กับแมนยูระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับทีนี้คนที่สามที่จะเอามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วย ก็คือมอร์เทนฮูแมนเมื่อกี้ผมลืมผมจำได้แค่ว่าอะไรฮูแมนฮูแมนนี่แหละ มอร์เทนฮูแมน มอร์เทนฮูแมนเป็นกัปตันทีมนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับและเป็นนักเตะที่บูโน่ เฟอร์นันเดสชื่นชอบมากเขาคงเป็นคนที่เป็นกองกลาง ดาวรุ่งเลยนะเป็นกองกลางที่เป็นดาวรุ่งระยะยาวเขาจะเป็นผู้นำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับทีนี้แหละนะครับในส่วนของผู้จัดการทีมก่อนเลยรูเบน อาโมริมเนี่ยนะครับจะพานักเตะสามรายนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดล่าสุดนะ รูเบน อาโมริมได้ตกลงทางวาจากับอินีออสเป็นตัวเลือกแรกแล้วนะครับก็เมื่อกี้ผมลืมพูดในเดียนติกในบรรทัดสุดท้ายแต่มาพอดีพอดีนะมันเขียนขึ้นในส่วนของสามผู้เล่นที่จะเอามาสรุปกอนคาโล อินาซิโอนะครับอุสมันดิโยมงเดและ มอร์เทนฮูแมนคือสามนักเตะที่รูเบน อาโมริมจะพามานะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับผมมีเวลาไม่มากนะ เรื่องราวต่อไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของลุดฟันนิสเตอรอยนะครับ ลุดฟันนิสเตอรอยนะครับวันนี้นะครับจะไม่ได้เป็นกุนซือถาวรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า ในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีการตัดสินใจมีเรื่องราวที่ปลดเอริก เทนแฮกไปลุดฟันนิสเตอรอยเป็นคนจัดการต่อจากนี้นะครับในส่วนของลุดฟันนิสเตอรอยเองนะครับในส่วนของ Sky Sport นะครับนักข่าวที่ชื่อว่าคาเวสซักอาโซโซเฮโคนอะไรเนี่ยนะครับชาเวสผมเรียกว่าชาเวสละกัน เขาได้บอกนะครับว่าผู้เล่นบางคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในห้องแต่งตัวก็ไม่ได้พอใจลุดฟานิสเตอรอยเหมือนกัน นะครับไม่พอใจลุดเหมือนกันและดูเหมือนว่าบางคนเนี่ยนะก็คิดเอาไว้แล้วว่าลุดจะทำงานต่อ ลุดฟานิสเตอรอยนะครับจะไม่ได้เป็นกุนซือถาวรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างแน่นอนหลังจากบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดำเนินการในการฉีกสัญญารูเบนอาโมริมสิบล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์คาดว่าเราแค่รอดูการแต่งตั้งลุดจะไม่ได้ confirm นะครับจาก Sky Sport นะครับลุดจะไม่ได้คุมทีมถาวร แจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดร้อนแน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะครับการตัดสินใจเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับรูเบนอาโมริมเนี่ยนะครับอาจจะต้องปรับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่นะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับอาจจะเป็นคนอีกคนหนึ่งนะครับที่จะต้องออกจากทีมไป มาคัสแรดฟอร์ดนะจะต้องตัดสินใจอนาคตใหม่นะถ้ารูเบนอาโมริมมาเพราะว่าเขาจะใช้ศูนย์หน้าเป็นลามุสฮอยลุนไปก่อนและจะตามมาด้วยวิกตอร์เกลเคเลส ทีนี้นะครับในสื่อต่างประเทศนะครับรูเบนอาโมริมได้ตกลงด้วยวาจาเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะในการมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยละ นั่นก็หมายความว่าแมนยูเหลือกระบวนการฉีกสัญญาและแต่งตั้ง ทีนี้นะครับในส่วนของผู้เล่นปัจจุบันนี้ ระบบ สาม สี่ สาม เนี่ยจะเป็นระบบที่ถูกใช้ที่ Manchester United นะครับเรามาลองวางตำแหน่งกันหน่อยนะคือแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่มีชื่อแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดนี้ต้องตัดสินใจนะ ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าสามกองหลังตอนนี้ต้องเล่นนะครับก็คือมาร์ติเนสลิซันโดมาร์ติเนส เลนี่โยโรและดาโล ดาอาเดลิกเดลิกขออภัยเดลิกสามคนนะ มาร์ติเนสโยโรเดลิก ส่วนวิงแบ็กเป็นดาโลกับชอ วิงแบ็กเป็นดาโลกับชอสองกองกลางเป็นอูกาเต้กับไมนูเมนูเมนูสองกองกลางเป็นอูกาเต้กับเมนูและสามประสานตัวลุกนะครับเป็นกรานาโชบูโน่เฟอร์นันเดสเล่นปีกขวา บูโน่เล่นปีกขวาลามูสฮอยลุนเป็นหน้าเป้านี่คือการ line up ระบบ สาม สี่ สาม รูเบน อาโมริมจะใช้ชุดเดิม Manchester United ประมาณนี้นั่นก็หมายความว่าในสื่อต่างประเทศนะครับเขาบอกเลยว่ามาคัสแรดฟอร์ดจำเป็นที่จะต้องพิจารณาอนาคตของตัวเขาเองต่อจากนี้นะครับแรดฟอร์ดอาจจะต้องถูกขายไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกรี่เนวิลนะครับโหวันนี้เรื่องราวของแกรี่เนวิลก็เดือดพอกันนะครับแกรี่เนวิลนะครับได้ตั้งคำถามไปยังเซอร์จิมเรดคลิฟว่าคุณปล่อยให้มันนานอย่างนี้ได้ยังไง คือตัวของแกรี่เนวิลก็รู้อยู่นะครับว่าในรายงานจาก Sky Sports เนี่ยที่แกรี่เนวิลพูดเมื่อคืนนี้ เขาตกใจมากเลยนะ ที่เอริก เทนแฮกนะครับไม่ส่งอูกาเต้ลงสนามแต่ส่งคาเซมิโร่ที่ไม่ฟิตลงสนาม และอยากจะถามเจ้าของสโมสรเหมือนกันว่าทำไมจึงปล่อยปัญหานี้ให้เกิดยาวนาน จนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับการปลดเอริก เทนแฮกนั้นจึงเป็นคำตอบ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่แกรี่เนวิลพูดสะท้อนก็คือคุณได้ปล่อยปัญหานี้ให้มันเกิดขึ้นกับ Manchester United มันยาวนานเกินไปคุณปล่อยให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นกับ Manchester United มันยาวนานเกินไปมันก็เลยเป็นที่มาของผลงานการจัดอูกาเต้คุณซื้อมาห้าสิบล้านปอนด์ไม่ได้เอามาเล่นนั่นก็หมายความว่าคุณล้มเหลวในการจัดการอย่างชัดเจนนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของแกรี่เนวิลแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับหลังจากปลดเอริก เทนแฮกไปแล้วนะครับเจดอนซานโชคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยนะครับกำลังจะมีผลกระทบในโซเชียลมีเดียนะครับมิเกลซีแวสนะครับก็บอกนะครับว่าเราควรที่จะคุยกับตำนานหลายๆคนนะครับสำหรับอ่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับคือโรนัลโดเองนะครับตั้งแต่นะครับเปิดเผยแฉประธานสโมสรเนี่ยแน่นอนครับเขาก็ยกเลิกกับ Manchester United อย่างไรก็ตามนะครับมิเกลซีแวสนะครับก็ยังคงมองนะครับว่าโรนัลโดยังเป็นหนึ่งใน ambassador ที่ยอดเยี่ยมสำหรับ Manchester United รวมถึงการเป็นตำนานของเขาด้วยเดี๋ยวเราคงจะได้ฟังบทความสัมภาษณ์ของโรนัลโดในเร็ววันนี้เดี๋ยวเขาต้องออกมาเชื่อสิรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอบบี้เมนูนะครับและอเลฮันโดกรานาโชนะครับก็ได้ออกมาขอบคุณเอริก เทนแฮกตามบทบาทนะครับปฏิกิริยาของนักเตะนะครับมีเพียงไม่กี่คนนะคอบบี้เมนูนะครับได้ออกมา thank you นะครับกับความไว้ใจในตัวของผม ตัวของเอริก เทนฮากนะครับให้โอกาสคอบบี้เมนูนะครับในการลงสนามนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาของหลายๆคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเขานะครับบางคนก็อธิบายว่ามันเป็นวันที่เศร้าจริงๆนะครับแต่ขอบคุณสำหรับที่ทุกอย่างที่ทำให้กับสโมสรแห่งนี้ขอให้คุณโชคดีนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของคำพูดของคอบบี้เมนูแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอมาเบราด้านะครับตอนนี้เบราด้าก็ทำการเคลียร์นะครับเคลียร์อะไรเคลียร์ค่าฉีกสัญญาของรูเบนอาโมริมนะครับโอมาเบราด้าและแดนแอชเวิร์ธนะครับกำลังดำเนินการนะครับในการแต่งตั้งรูเบนอาโมริมเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ Manchester United นะครับและในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของเบราด้าและ ตัวของแดนแอชเวิร์ธนะครับก็ทำการคุยกับรุดฟานิสเตอรอยนะครับให้ทำงานคุมทีมชั่วคราวและหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเชื่อกันว่าในส่วนของรุดฟานิสเตอรอยแล้วก็ผู้ช่วยอีกคนนึงอะนะครับที่ชื่อว่าอาร์นี่ อาร์นี่อะไรนั่นแหละนะครับก็จะออกจากแมนยูตามสเต็ปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรูเบนอาโมริมมาเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานของเขาใหม่แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซีดีนซีดานนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะมาคุม Manchester United นะครับแต่วันนี้นะครับหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษมีการพูดถึงว่าซีดานเนี่ยนะครับได้ออกมาชื่นชมนะครับว่าวันนี้นะครับโมเมนตัมของลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังไปได้ดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับในส่วนของซีดีนซีดานนอกจากการออกมากล่าวถึงสโมสรลิเวอร์พูลว่าเวลานี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุโรปเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เคยเชื่อเลยนะครับก็แจ้งเรื่องราวของซีดานนะครับว่ายังไม่เกี่ยวกับการมาคุม Manchester United เพราะเขาไม่น่าจะมาคุมหรอกเพราะว่ารูเบนอาโมริมเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งเพราะว่าโอมาเบราด้ากำลังจะฉีกสัญญาซีดานก็ไม่น่าจะมาคุมเพียงแต่ว่าพูดคุยเรื่องของลิเวอร์พูลประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่การ preview เกมนะครับผมมีเวลาน้อยละนะครับเดี๋ยวจะต้องไปโรงเรียนละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมคาราบาวคัพในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ หกนัดหลังสุดแมนยูเนี่ยนะครับก็ฟอร์มไปตามภาพนะครับคือชนะแค่นัดเดียวนะครับแพ้สองเสมอสาม แต่เลสเตอร์ซิตี้สิชนะสามแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับสามนัดหลังสุดคือชนะชนะแล้วเพิ่งมาแพ้ แน่นอนครับในเกมนี้นะครับ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับอังเรโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นเดลิกกับลีเดเลฟเดลิกกับลีเดเลฟแบ็กซ้ายเป็นลิซาโดมาติเนสนะครับแบ็กขวาเป็นดีโก้ดาโลนะ มิดฟิลด์ holding บอลนะครับจะเป็นอูกาเต้นะครับคู่กลางเป็นเอริกเซนกับบูโน่นะครับสามประสานแนวรุกนะครับแรดฟอร์ดโดน drop นะจะเป็นกรานาโชอามัดเดียโลและหน้าเป้าเป็นโจชัวเซ็กซี่นะครับมากันที่การทำนายผลเลยครับถ้าจัดทีมชุดนี้นะ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์นะครับอีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านชนะ เลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์รอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันนี้นะครับวันนี้ผมอัปเดตในส่วนของรูเบน อาโมริมให้แบบละเอียดเลยรวมถึง line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยนะครับผมขออนุญาตนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับที่อยู่ในเว็บบอร์ดผมต้องรีบไปโรงเรียนนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ